วันนี้เราจะให้คุณจ๋าพาไปดูรถที่ผ่อนถูกมากๆเลยนะคันนี้เฮ้ยโหผมมองไกลๆนึกว่าเบนซ์ <laughs> นี่นี่เกิดมาเนี่ยไม่เคยขึ้นรถเทรลเลอร์มาก่อนเลยนะฮะคือละหนึ่งคนนะฮะสี่คนแล้วอ่าผู้การมานี่ด้วยผู้การทำยังไงหมดวะเนี่ยเดี๋ยวเอามาอีกคนนึงสวัสดีครับผมชอบมาโชนฮะกับมีรีวิวนะฮะรีวิวทุกอย่างตามใจฉันครับผมเข้ามาแล้วนะฮะก็ฝากนะฮะกดไลค์นะฮะกดแชร์นะฮะกด subscribe แล้วก็ใส่กระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะผมอยากจะพามารีวิวนะฮะที่สุดของรถยนต์ที่นี่ เอ ที ซี Motor นะฮะไม่ว่าจะเป็นนะผ่อนน้อยสุดๆนะ สี่พัน ปลายๆแล้วก็รถที่จุคนได้มากสุดๆนั่นเองครับอ่าโอ้โหพูดถึงกันมาเลยนะฮะรถโลเทรลเลอร์มาแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า รถอีโคคาร์รถเก๋งไซส์เล็ก วิ่งในเมืองนะครับ ดาวน้อยแต่ผ่อนถูกถูกอ่ะ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะ เอามาเป็นเข่งเลยนะฮะ นี่นี่นี่เดี๋ยวพาไปดูกันนะฮะ รถเทรลเลอร์นะ เกิดมาเนี่ยไม่เคยขึ้นรถเทรลเลอร์มาก่อนเลยนะฮะ นี่ รถเทรลเลอร์นะฮะสองชั้นเลยนะ เราเอารถนะฮะอีโคคาร์มาส่งที่เลย รถมือสอง เอ ที ซี Motor นะ เอามาเลยนะฮะ เต็มลำครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าเขาเอารถลงกันยังไงนะฮะ เอาเว้ยเอาเว้ยนี่นี่นี่ เขากำลังเอารถลงนะครับ ใครไม่เคยเห็นนะครับ การเอารถเทรลเลอร์นะมาส่งนะ เรามาส่งกันอย่างนี้เรื่อยๆฮะ แล้วข้างบนเราลงไงพี่แมน
เดี๋ยวเขาเอาลงให้ครับผม
มันต้องไง มันต้องงี้แล้วก็ลงมานี้เหรอ
ไปยาวไปยาวยาว
ยาวครับ ยาวยาว นี่ เรียบร้อย ล็อกกับรถเหรอพี่
ครับผม
ไม่งั้นรถไหล
ใช่ครับ ล็อกให้แน่นนะครับ
<laughs> ล็อกให้แน่นเลย พี่ส่งทีนึงกี่คันนะพี่
อยู่เนี่ยสิบครับรอบนี้
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ครับ
ประมาณนั้น พี่มาส่งที่นี่บ่อยไหม
ครับผม มาบ่อยครับ
มาบ่อยเดือน
ทุกอาทิตย์เลย
ทุกอาทิตย์เลย โอ้โห ความเข้าใจมาตลอดชีวิตดูว่าแค่ใส่เบรกมือ <laughs> ไม่อยู่ เบรกมือก็ไม่อยู่นะ อ๋อ นี่ไง มันมีรูรูให้ยางหมดเลยนะเนี่ย รอบหนึ่งสิบคันได้ไหมพี่แมน รอบสิบคัน ถ้าคันละสี่แสน ก็สี่ล้านเลยดิ โว้มูลค่ามหาศาลเว้ย ด้านนี้ลงเทป้าจากนี้นะฮะ แล้วก็ขับลงไปทางนี้ อ่า มาอีกแล้ว
เฮ้ย ก่อนเว้ย เฮ้ยเฮ้ย
หูแล้วบ่ได้แล้วบ่ได้ยอมมือกันแล้ววะ
เฮ้ยมี บ่บ่ได้จองคือจอง
อ้าวเดี๋ยวทำไมต้องแย่งกันนะทำไมต้องแย่งกัน
ไม่รถมันดีพี่อยากลองขับ
อ๋อรถมันดีอยากลองขับ คัดมาอย่างดี ขนาดช่างเรายังแย่งกันขับเลยฮะ โอ้โห คันสุดท้ายแล้วครับผมสำหรับเทรลเลอร์เรานี้นะฮะอีโคคาร์สิบกว่าคันนะฮะเฮียเราสั่งมาเลยนะเพื่อช่วยพี่น้องที่ประสบภัยโควิดนะได้มีรถนะฮะที่ผ่อนถูกๆนะใช้กันนะฮะวิ่งกันนะไม่ต้องกลัวโรคติดต่อเลยจ้าอ่าเราก็เห็นกันไปแล้วนะฮะว่ารถเนี่ยลงเทรลเลอร์มาแล้วนะฮะอีโคคาร์ทั้งนั้นเลยนะแต่ว่านะเขาจะขายกันยังไงแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะเราต้องมาหาผู้รู้กันครับเดี๋ยวเราไปหาเซลล์ดีกว่าเซลล์ที่เขาดูแลเรื่องนี้อย่างดีเลยอ่าสวัสดีครับคุณจ๋าสวัสดีครับคุณจ๋าทำอะไรอยู่
อ่ากำลังเซ็ตราคาที่ลดราคาเราจะเหลือแค่สองแสนกว่าๆก็จะผ่อนอยู่ประมาณสี่พันปลายๆค่ะ
งั้นเราไปดูรถกันได้ไหมฮะอ่ามามามาอ๋อคันนี้แหละฮะนิสสันมาร์ชปีสองพันสิบแปดยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อย
มีหลายคันนะคะ อ่าจากราคาสามแสนกว่าตอนนี้ค่ะ มันก็จะผ่อนอยู่ประมาณห้าพันปลายๆเนาะเราก็เลยจะมาขายกันเหลืออยู่แค่สี่พันปลายๆเท่านั้นค่ะ
ผ่อนเดือนละสี่พันกว่าๆเท่านั้นเองอันนี้รุ่นอะไรฮะ
ค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว E ปี สองพันสิบแปด ค่ะ
เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว E ปีสองพันสิบแปด
ใช่ ใช่
รถแค่สองปี
คุ้มเลยค่ะตัวนี้
อือหือแถมอะไรบ้างฮะแถมอะไรบ้าง
อ่า ตัวนี้ก็จะมีสเกิร์ตรอบคันค่ะ แม็กใหม่ยางใหม่ค่ะ นะคะ ที่เราใส่เพิ่มให้รอบคันเลยค่ะพี่ชอน
อ๋อถ้าไปติดเองได้กี่บาทครับเนี่ย
ถ้าไปติดเองตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณเกือบหมื่นนะคะพี่ชอน
โอ้โหแล้วนี่นี่นี่แม็กใหม่ยางใหม่
นี่แล้วก็จะมีแม็กใหม่ยางใหม่ค่ะตัวนี้ค่ะ
ซีอี ยี่สิบแปดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ไงดุมดุมอะไรนะ <laughs> ดุม
น็อตน็อต
น็อตน็อตสี
เอาเอาทีละวัน
นี่ ครอบเบรกด้วยแม็กใหม่ยางใหม่สเกิร์ตรอบคันของแถมมูลค่ามากกว่า
สองหมื่นบาท
มากกว่าสองหมื่นนะแล้วแถมให้เลยนะถ้าคนสนใจเนี่ยโปรโมชั่นเราอ่ะได้เหมือนในไลฟ์นะฮะ
อ่าได้เหมือนในไลฟ์เลยค่ะฟรีค่าจัดค่าโอนน้ำมันเต็มถังให้ชุดแต่งประดับยนต์รอบคันให้เหมือนในไลฟ์สดเลยค่ะ
โอ
ส่วนร้ถก็จะมีให้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
คือสนใจยังไงติดต่อมาก่อนนะแน่นอนเลยว่าของแถมนะเขามีให้เราไม่อั้นนะฮะนี่นิสสันมาร์ชสีชมพู
อันนี้ก็ใส่แม็กค่ะส่วนใหญ่เราเอามาเราจะเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ให้หมดเลยค่ะ
อ๋อรถมือสองแต่ของแต่งของแถมแล้วนี่มือหนึ่งหมดเลยนะนี่รถเพิ่งเข้ายังไม่ได้แต่งแต่เปลี่ยนจับยัดก่อนแม็กใหม่ยางใหม่ก่อนเลยนะ
ใช่ค่ะแม็กใหม่ยางใหม่เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
รถรุ่นนี้รุ่นอะไรนะครับ
อ่าเป็นนิสสันมาร์ชนะคะปีสิบแปด หนึ่งจุดสอง อี ค่ะ รถปีสองพันสิบแปดเลย
อ๋อ ขายเท่าไหร่นะคันนี้
อ่าตัวนี้อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาทค่ะ
อ๋อดาวเก้าเก้าเก้าก็ได้ผ่อนแค่สี่พันกว่าบาทเท่านั้นโอ้
ใช่ค่ะ ใช่ลูกค้าจะมีประวัติหรือไม่มีประวัติก็ตามคันนี้ดาวเก้าเก้าได้เลยค่ะ
คันนี้สีชมพูผู้หญิงอยากซิ่งแต่ก็แล้วคันแถมไหม
แถมให้ค่ะ
แถมให้
ใช่ตอนนี้เราสั่งสเกิร์ตมาแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่
ก็เพิ่งเห็นนะฮะว่ารถเพิ่งลงจากเทรลเลอร์นะฮะรีบล้างปุ๊บรีบตัดยัดแม็กนะฮะพร้อมขาย
พร้อมขาย
ถ้าไม่ใช่มาร์ทมีเป็นคันอื่นไหมฮะ
อ่ามีเป็นอเมร่าอยู่ด้านบนค่ะ
นิสสันอเมร่าเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้นั้นมันรถอีโคคาร์เหรอครับ
ใช่ค่ะอีโก้คาร์หนึ่งจุดสองเหมือนกันค่ะพี่ทอน
มันดูเป็นรถเก๋งแบบว่าคันใหญ่นะ
อ่ามัน body มันค่อนข้างใหญ่แต่ขนาดเครื่องมันแค่หนึ่งจุดสองเท่านั้นค่ะรถกว้างภายในกว้างมากเลยค่ะ
อ๋อ สนใจโทรมาได้เบอร์นี้ อ๋อนี่ไงนิสสันอเมร่าคันนี้ขายยังไงนะฮะ
อ่าคันนี้อยู่ที่สองแสนแปดค่ะ
สองแสนแปด
ใช่แล้ว
ผ่อนเท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้ผ่อนอยู่ที่สี่พันเก้าเหมือนกันค่ะ
สี่พันปลายๆเหมือนกันเนาะ
ใช่ตัวนี้เป็นอ่าหนึ่งจุดสอง อี ปีสองพันสิบหก
ปีสองพันสิบหกอ๋อเอาดูข้างในได้ไหมฮะ
ใช่แล้ว ข้างในได้ค่ะ
ไหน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  นี่ครับข้างในนี่อย่างกว้างเลยนะฮะ
กว้างมากค่ะพี่ชอน
นี่ดูเชือกไซส์คุณจ๋านั่ง
กว้างมากเลยค่ะ
<laughs> นั่งคนเดียวหลงเหลงเลยนะฮะ
นั่งคนเดียวแบบ
อืมโอ้ตรงนี้เบาะทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะเท่จังเลย
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นเบาะดำด้ายแดงค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรฮะ ดำด้ายแดง
ใช่อันไหนที่ว่ามันไม่สวยไม่อะไรเงี้ยเราก็หุ้มให้ลูกค้าได้ใหม่นะคะ
โอ้อย่างสวยเลยนะฮะดูสิดูสินี่นี่นี่ดูงานซะก่อนนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ นี่นี่นี่ถ้าอยากได้อเมร่าสเกิร์ตรอบคัน
ค่ะ จัดให้เหมือนกันค่ะ
จัดให้ได้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะใครอยากได้อีโคคาร์คันใหญ่หน่อยผ่อนแค่ สี่พันปลายๆ
สี่พันปลายๆเท่านั้นค่ะ
อ๋อมีรุ่นไหนครับรุ่นไหนอีกอะวันนี้เราฮะเราจะให้คุณจ๋าพาไปดูรถที่ผ่อนถูกมากๆเลยนะคันนี้เฮ้ยโห ผมมองไกลๆนึกว่าเบนซ์ <laughs> นี่นี่ไม่ใช่นี่มิตซู
มิซู
อ่า
ค่ะคันนี้
โอ้โห
ค่ะตัวนี้เราก็แต่งให้เหมือนกันเลยพี่ชอนสเกิร์ตรอบคันนะคะแล้วก็ตัวนี้สวมแม็กเวลให้เลยค่ะแม็กใหม่ป้ายใหม่
แม็กเวลเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ทุกคันแล้วนะยัดแม็กก่อนเลยนะ
มีทั้งจอ
โอ้มีจอด้วยนะ
ใช่ค่ะ
คันนี้ดาวเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อ่ามีประวัติไม่มีประวัติก็ใช้เงินแค่เก้าเก้าเก้าค่ะพี่ชอนใช่
เก้าเก้าเก้าผ่อนนะครับ
ผ่อนตัวนี้อยู่สี่พันเก้าค่ะ
ผ่อนเดือนละสี่พันกว่าๆเท่านั้นเองคุณก็จะได้นะรถอีโคคาร์อย่างนี้ไปครอบครองมีไฟ
ใช่ค่ะ
daylight ตัดหมอกให้ด้วยออปชั่นจัดเต็มจริงๆนะฮะมิตซูบิชิแอทราปีอะไรรุ่นอะไรฮะ
ตัวนี้อ่าเป็น หนึ่งจุดสอง ซี แอล เอ็กซ์ ค่ะปี สองพันสิบแปด
อืม
เหมือนกันค่ะรถสองปี
รถแค่สองปีนะฮะแต่ว่าดาวแค่เก้าเก้าเก้าแล้วผ่อนแค่ สี่พัน ปลายๆเท่านั้นนะฮะมิตซูบิชิแอทราเนี่ยมีกี่สีครับ
มีสามสีเลยนะคะพี่ชอนใช่มีสีเทาสีดำแล้วก็มีสีขาวค่ะ
สามสีโอ้ ราคายังไงครับ
ราคาก็อยู่ที่เท่ากันหมดเลยค่ะ
แต่งเหมือนกัน
แต่งเหมือนกันค่ะ
แม็กเลือกได้
แม็กเลือกลายได้ค่ะ
สเกิร์ตรอบคัน
จัดให้ค่ะ
มีจอ
มีจอทุกคันเลยค่ะ
อ๋อ โอเคครับดาวถูกก็เห็นไปแล้วนะแต่ผมอยากเห็นอีกอย่างนะรถที่เขาว่าดาวก็น้อยนะแถมจุคนได้เยอะมากๆซื้อไปคุ้มค่าสุดมีไหม
ค่ะ มีค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
อ่าโอเคกันเราไปดูกันเลยครับอ้าวพี่ตาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตา
ดีครับผม
พี่ตาพี่ตาตอนนี้อยากจะให้พาไปดูรถที่แบบว่าจุคนได้เยอะมากๆมีใช่ไหมสองคนการันตียืนยัน
มี มีครับผม
ใช่ค่ะมีค่ะเดี๋ยวพาไปดูเลยค่ะ
<laughs> คันนั้นเหรอฮะหน้าห้องเถ้าแก่เลยนะโอ้ เอาเว้ยเอาเว้ยนี่ฮะห้องเถ้าแก่เลยคันนี้แสดงว่าเถ้าแก่นี่รักและห่วงมาก โอ้หน้าตาเขาเหมือนอุลตร้าแมนเลย
ประตูออโต้ด้วย
ประตูออโต้ด้วยนะนี่ประตูออโต้ที่ว่าจุจุเนี่ยนั่งได้กี่คน
เกือบสิบคนนะคะพี่ชอน
เกือบสิบตลกแล้วเธอมีเบาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคนเท่านั้น
เดี๋ยวเราทำให้ดู
อ่ะเดี๋ยวเราดูนะครับว่าเขาจะจุได้ว่าสิบจริงหรือเปล่าอ่ะมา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 ไปตามคนมาเลยนะมาลองนั่งเลยดีกว่าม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 า
ค่ะ นี่
โห คนที่นี่เขาใส่เครื่องแบบทุกคนเลยเนาะรักองค์กรสุดๆเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถที่เขาว่านะจุคนได้เยอะนะฮะอย่างเซียนท่าเนี่ยนะเขาจะจุได้กี่คนนี่มาแล้วโอ้โหนี่คือพนักงานของ เอส ซี ซี Motor นะครับสวัสดีครับเชิญขึ้นรถเลยครับขึ้นละหนึ่งคนนะฮะ สองคนเบาะหน้าสองคนเบาะหลังสามสี่แล้วสี่แล้วเอาไว้สี่คนแล้วอ่าผู้การมาดิด้วยผู้การ อ่าห้าแล้วครับห้าแล้วอ่าเชิญเชิญได้อีกได้อีกมามา
ได้เหรอ
โอ้อบอุ่นมากเลยนะฮะนิสสันเซียนต้ารุ่นนี้จุคนจริงๆดูนี่มากี่คนนี่ไอ้โบ๊ทรูปหล่อขึ้นไปแล้วหนึ่งสองสามข้างหน้าสามข้างหลังกี่คนแล้วเนี่ยหนึ่งสองสาม ทำยังไงหมดวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาอีกคนนึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่ครับเทพบาสการตลาดของเราครับผมบาสหนักเท่าไหร่ครับ
โอ้โห ร้อยกว่าเลยตอนนี้
ร้อยกว่า
ป้า
อ่าคนที่คนหนึ่ง
ไปไหนเนี่ย
งั้นต้องเปลี่ยนที่นะ
เอา ไว้ขึ้นได้ไว้ปลากระป๋องสุดยอดเลยฮะนี่ สามสี่ห้ากี่คนเนี่ย
ทั้งหมด
หมดแล้วค่ะ
สิบสามคน
สิบสามคนค่ะ
สิบสามคนเลยนะฮะโอ้โหนี่นี่นี่อะไรนะโตโยต้าเซียนต้านะฮะ
เซนต้าค่ะเซนต้าค่ะ
นั่งได้สิบสามคนนะฮะสนใจรุ่นนี้ ดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ติดต่อยังไง
ดาวเท่าไหร่เจ๊จ๋า
ดาวดาวเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะคันนี้ค่ะ
จวดเลยจะนั่งตีโบกเล่นไพ่ป๊อกเด้งได้หมดเลยคันนี้
อยาก
ตำรวจ
อยากจะถามว่าเอาผู้จัดการลงช่างมาทำแบบนี้ได้ยังไง
อันนี้เราทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะอย่าเอาไปนั่งจริงๆนี้นะฮะมันทุกเกินโดนตำรวจจับนะฮะและนี่นะฮะคือที่สุดของ เอ ซี ซี Motor นะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถถูกนะฮะผ่อนน้อยดาวน้อยแล้วก็จุคนได้ขนาดนี้ก็มีครับผมมีรีวิวข้างหน้านะฮะจะมารีวิวอะไรอีกนะฮะติดตามให้ดีนะฮะยังไงก็กด subscribe ไลค์แชร์นะฮะสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับนี่
เราไป ลงได้ยัง
<laughs>
สุดยอดครับ
S C C Motor.